สวัสดีค่ะ ย่างเข้ามา น้อยนึงกับพ่อละค่ะฮาริมัสฮาริมัสบางพี่น้องมันก็รู้ละออกเป็นกอบางเห็นบ่เนาะ เห็นบ่จ้า กำลังตุปูติปิเนาะ จ้ะอู้เห็ดทานก็มีบางเนี่ยดอกเพอเวอร์เพเวเห็ดทานนี่นี่พี่น้อง พาเขาปลาคือเก่าละค่ะมือฝนลิ้นเนาะค่ะเนาะ อุ้ยเปีย ดอกนึงอะ เห็ดทานจ้ะแต่ว่ายายพระดาสิเอา เห็ดอันนี้ ค่ะบางเนี่ย จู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  เอาใส่ใส่ก่อนใส่ตาก่อนเนาะ เห็นบ่พี่น้อง อ่ะโอ้โอ้มึงขาบักเงาลงด้อ เออ ปะโถ นางงาม กำลังงามจ้ะพี่น้อง เนาะ โอ้ยเนี่ย เห็นบ่เท่า ตากล้องมาน้ำค่ะมื้อนี้วันเสาร์ ลูกเพิ่นว่ามาเนาะ ก็เลยพาเข้าป่าเนี่ย อืมดอกใหญ่ใหญ่พี่น้องมึงเนี่ยตัวนี้ มึงเนี่ย บื้อปุดาขาบักใหญ่ๆ เห็ดคอนสนจ้ะพี่น้องบ้านนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดคอนสนเนาะจ้ะเนาะ
Sind doch alt.
So, die sind jung, hab jung auch. พี่น้องเนี่ย ดอกบักใหญ่ๆอันนี้นะบ่แม่นน้ำผึ้งเด้อค่ะเด้อเห็ดคอนโซนนะมีสองอย่างเนาะค่ะเนาะ อันนี้บ่แม่นน้ำผึ้งค่ะธรรมดา ต้มน้ำออกซะก่อนนะคะพี่น้องต้มน้ำออกจากสิบทั้งก้อนนี่ตรงนี้ เอาว่าแยกพดาว่าเอาดอกมันอันเถาทรงเถาแล้วค่ะแต่ว่าขั้นย้ำอึดนะ แสบด้วยค่ะพี่น้องนี่ โซเอาดอกจู โอเค มามาฟิล์มนอกค่ะลิงโซ ต่อเฮีย ต่อนก นี่ นี่ สินกยุง นี่กำลังตุมุติมีนี่แซ่บค่ะพี่น้องนี่ นี่แต่ว่า กอนี่คือทรงอันนั้นแหละจ้ากอนี่ดอกสีดำนี่พี่น้องรุ่นนี่กอนี่เท่าแล้วบ่เอาไว้เพิ่นเป็นเสียปีหน้าเนาะค่ะนะ ไปย่างมา ตามมาเลย ตามมาเลยตากล้องย่างต่อจ้า ย่างต่อพี่น้องหาต่อเนาะค่ะเนาะ Da oben hinten oder was? Siehst du?
Ich film da.
Ja. Da? ฮะเบิ่งเบิ่งพี่น้อง ดอกกำลังจูๆเด้พี่น้อง มึงเนี่ย ยายป้าดาบ่กินยายป้าดาเคยกินแล้วมันเป็นหืนๆพี่ดอกดอกนี่ก็จูๆออกเป็นพืชอยู่ไหมค่ะ พี่น้องเอ้ย มึงเนี่ยเห็ดกำลังออกจ้าบ้านบ้านเมืองเขาออกจนว่านั่นแล้ว บ้านยายป้าดาเพิ่งจะออกดอกจูๆเนาะ เอาไปเพิ่นเป็นอันนั้นปีหน้าให้ผู้อื่นมาเก็บ ไปทั้งถุงทั้งอันนั้นพี่น้อง ต่อเพีย ปุระเท่า อุ้ย หลักล้างต่ำนะ อีกวินโอมกุ เอาตัวแฮได้สายทินใส่ตัวแฮ ยิงกุ อืม อู้ อู้ นะ พี่น้อง มึงเนี่ย กำลังออกจ้า ดอกจูๆอยู่นะพี่น้องมึงเนี่ย มึงเนี่ย ยายป้าดาบ่กิน แต่ ยายป้าดาเก็บกองไว้ เก็บให้พี่น้องเบิ่งซื้อเนาะค่ะเนาะ เปิดพี่โถ ปื้ยกำลังจูๆอยู่นะจ้ะ ต่อ ดอก อุ้ยโซฟีน โอเคมามาเอาแอดนะดาริ ตาลิง โอเค พี่น้องคุณเฮ็ดน้ำหมากอุ้ยบังนะเป็นปลาอยู่พี่น้องเอ้ยคุณน่ะ ดอกงามงามแต่ยายพระถาบ่กินว่ามันหืนเนาะค่ะเนาะเบิ่งนี่กินได้อยู่จ้าแต่ว่า มึงแน่พุ่นน่ะ นี่ จูจูกีกี ก็มีอยู่กำลังแกงได้อยู่แต่ว่ายายพระดาบ่เอาเนาะจ้ะเนาะทายพี่น้องมึงซื้องามเนาะค่ะเนาะแดงครึ่งแดงแดงม่วงๆเนาะ เห็ดน้ำหมากแต่ว่ายายพระดาบ่กินจ้ะมันหืนเคยกินแล้ว มันหืน ไปะ ย่างต่อเท่า อย่า เอาแฮเอา เอา เอามา ปุ้ย หลายค่ะพี่น้องมึงคุณว่า คุณน่ะ เปิดที่โถ คือโมแมนนั่นเห็ดเผิงเนี่ย Steinpilze เนี่ยเนาะ Nicht Steinpilze, andere Pilze, aber ich esse keine. Es schmeckt nicht gut, es schmeckt nicht so. ฮะโดเห็ดน้ำหมากพี่น้องเอ้ยออกเป็นหมูเนาะค่ะเนาะ โอเค Das gibt sie oder? พี่น้องเอ้ยย่างเข้ามาเบิ่งแน่เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะซาซาเท่ากินได้บ่เนาะพี่น้องเบิ่งข้างหลังมันจะเป็นลักษณะยางๆเป็นยางเด้อจ้าเด้อข้างหลังมันเนาะค่ะเนาะบ่ฮู้ว่ากินได้หรือบ่ได้คอมเมนต์มาบอกให้เด้อจ้าเด้อมึงกูรู้ว่ามีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยมึงนะเพอเวอร์เพเวอยู่นะมึงส่งมาลังซ้ำนะ บอกให้ บอกให้ตากล้องช้าๆให้เก็บให้พี่น้องมึงอย่า X เอามาโซเชื่อนะโซเฮียอีกดอกนึงพี่น้องดอกบักใหญ่เบิ่งเนี่ยเก็บให้พี่น้องเบิ่งซื้อเด้อค่ะกินได้บ่ได้บุนี่คันกินได้คือเป็นตาแซ่บแท้นะกูดโซดอกนึงนี่ดอกดอกโซนะกินได้บ่น้อเนาะแต่เป็นยางคือเห็ดคือเห็ดคาบ้านเฮานี่แหละพี่น้องโอเคเนาะค่ะเนาะเก็บให้เบิ่งซื่อๆค่ะย่างต่อจ้าอืมพี่น้องนี่ก็กินได้เด้อจ้าเด้อเห็ดเผิงอยู่ในตระกูลเห็ดเผิงเนาะค่ะเนาะ Bergenpilz ชื่อภาษาเยอรมันอืมนี่ยังนมๆอยู่จ้ะกินได้เด้อค่ะแบบเนี้ยแซ่บค่ะเนาะนี่กินได้บ่เบื่อค่ะกินทุกปีค่ะแกงแซ่บพร้อมแต่ยายภาดาจะเอาไปแกง